หลายคนอาจไม่ทันสังเกตว่า อาการไม่สบายตัว เหนื่อยล้า หรือรู้สึกไม่สดใส เกิดจากระบบย่อยที่เริ่มรวน เพราะรับไฟเบอร์ไม่เพียงพอ ความรู้สึกอึดอัด ไม่สบายท้อง หรือแม้แต่อารมณ์แปรปรวน อาจเป็นสัญญาณเล็กๆ จากร่างกายว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนวิธีเลือกอาหารแล้ว หากอยากรู้สึกดีขึ้น เริ่มจากการเพิ่มไฟเบอร์ให้เพียงพอในแต่ละวัน เลือกอาหารสด และผลไม้ที่มีไฟเบอร์จากธรรมชาติเป็นประจำ หนึ่งในตัวช่วยที่แนะนำคือแบล็คเบอร์รี่สดจาก I AM BERRY ผลไม้รสเปรี้ยวหวานที่ไม่เติมน้ำตาล ไม่แต่งกลิ่น ช่วยให้ระบบย่อยทำงานต่อเนื่อง รู้สึกเบาสบายขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แค่เลือกสิ่งที่เหมาะกับร่างกาย ก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้ทั้งวัน สุขภาพเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณกินในแต่ละวัน และแบล็คเบอร์รี่คุณภาพดี ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมดูแลคุณจากภายใน
แบล็คเบอร์รี่สุดพรีเมียมจาก I AM BERRY สดใหม่ ปลอดภัยทุกลูก ปราศจากสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ใจในทุกขั้นตอน หอมหวาน เปรี้ยวพอดี สดชื่น กินง่าย ได้ประโยชน์เต็มๆ ปลูกโดยเกษตรกรไทย จากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี รับรองว่าปลอดภัย มีคุณภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เก็บสดจากต้นส่งตรงถึงมือคุณ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ I AM BERRY